I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม เติมเกมออนไลน์ รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการเติมเกม มีส่วนลดที่ถูกที่สุด สะดวกคุ้มค่า ราคาย่อมเยา ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ลิโป้กันนะครับทุกคนสำหรับลิโป้เนี่ยเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ฟาร์มเก่งมากๆเลยนะ มีความสามารถในการแยกดัน มีความสามารถในการ fight คือมันเลยเก่งมากๆ มันเลยเข้ากับ meta มากๆในตอนนี้นะครับผม และนี่ก็จะเป็นเซต item rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับ ขอเสริมเรื่อง rune นิดหนึ่งนะครับผม rune เนี่ยมีผมใช้อยู่สอง rune นะครับ ก็คือ rune คีสิบหกแล้วก็ rune เจาะร้อยนะครับ ก็แล้วแต่อารมณ์นะครับผม คือแต่ส่วนตัวไปแล้วเนี่ยผมชอบไปทาง rune คีสิบหกซะมากกว่า เวลาที่มันมีของมีอะไรเนี่ยมันตีคีค่อนข้างแรงนะครับ ส่วน rune เจาะร้อยเนี่ยต้นเกมมันค่อนข้างที่จะหวังผลได้ มันค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผมก็แล้วแต่ชอบนะครับผม ส่วนเซต item นะครับสำหรับชิ้นที่ห้านะครับมันมีเปลี่ยนได้สามแบบนะครับ ก็คือเฟลิทูธแล้วก็เป็นล็อกชิลแล้วก็เป็นทอยนะครับ ถ้าเกิดเจอเวทหนักๆก็เป็นทอยไปเลยนะครับผม ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นกายภาพหนักๆก็เป็นล็อกชิลไปเลยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นเกมนำแล้วเราอยากปิดเกมเร็วๆอยากเอา damage มาปิดเกมก็เป็นเฟลิทูธได้เลยนะครับผม โอเค ถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับไปที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นลิปโป้ป่านะครับผมป่ายอดฮิตแล้วก็เป็นป่าที่เก่งมากๆเลยนะครับใน meta นี้นะครับ แต่ขอย้ำไว้ก่อนนะครับผม ลิปโป้เนี่ยมันเป็นตัวที่แพ้ทางบัตเตอร์ไฟ <laughs> มากๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนบัตเตอร์ไฟมันกด ulti เนี่ยมันจะถึกขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คือลิปโป้เนี่ยตีไม่เข้าดูดเลือดก็ไม่ขึ้นเลยนะครับผมแล้วแถมยังโดนตีออกมาแรงอีกนะครับ ต้องของนำประมาณชิ้นหนึ่งอ่ะถ้าเกิดจะวัดกันตัวตัวนะครับ แต่ถ้าวัดกันใน teamfight ผมก็ให้ภาษีบัตเตอร์ไฟก็ยังเก่งกว่าอยู่ดีนะครับ ด้วยตัวที่มันแพ้ทางกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวอื่นๆเนี่ยลิปโป้เนี่ยสู้ได้แทบจะทุกตัวเลยนะครับผมก็เล่นได้แทบทุกเกมเลยนะ ถ้าเกิดไม่เจอบัตเตอร์ไฟนะครับผมแต่ถ้าเจอบัตเตอร์ไฟแต่ถ้าทีมเราดีหน่อยไหมก็ยังไหวอยู่นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับลิปโป้กับบัตเตอร์ไฟนะครับมันเป็นตัวที่แพ้ทางกันเนาะสำหรับลิปโป้เนี่ยผมจะฟาร์มไปจบเลนมังกรเล็กนะครับ แล้วเวลาที่ผมเล่นป่าเนี่ยผมจะอัพเป็น skill หนึ่งนำนะครับผมสำหรับลิโป้นะครับเพราะว่า skill หนึ่งมันค่อนข้างแรงนะครับผมทีละพันเลยนะครับเราใช้ได้สามทีถ้าเกิดเรายิ่งอัพ cooldown มันก็จะยิ่งเร็วมันก็จะใช้ได้บ่อยขึ้นนะครับผมก็เลยจะอัพเป็น skill หนึ่งนำเนาะถ้าเกิดฟาร์มป่านะครับแต่ถ้ายืนเลนก็อัพเป็น skill สองนำนะครับผมเอามาไว้กดเลนมาไว้ตอดเลนนะครับโอเคเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับเกมนี้ผมใช้เป็น rune cri สิบหกนะครับมันก็เลยจะตี cri ค่อนข้างบ่อยหน่อยนะครับผมมันก็จะฟาร์มเร็วกว่า rune เจาะร้อยนะครับถ้าเกิดมันดวงดีๆติด cri บ่อยๆนะครับผม ลิโป้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ fight เก่งมากๆเลยนะด้วย ulti ของมันเนี่ยการซีซีนะครับมันโดนอะไรนิดหน่อยเนี่ยมันก็แบบหลุดจาก stun นั่นแล้วหลุดจาก knock up มาแล้วมันจะสามารถตีได้เรื่อยๆแล้ว damage มันค่อนข้างที่จะแรงแล้วมันเป็นอีกหนึ่งตัวที่หนึ่งหนึ่งเก่งนะครับมันสามารถไปแยกดันเป็นโซโล่เป็นไปแยกดันเป็น offlane ได้นะครับแล้วให้ offlane ไปบวกอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดแบบ offlane เราบวกเก่งๆนะครับผมแล้วก็ไปแยกดันแทนได้นะครับส่วนใครมาเลนที่ที่เราดันอยู่เราก็ฆ่านะครับผมถ้าเกิดของเราเยอะนะครับแต่ส่วนมากลิโป้หนึ่งหนึ่งสู้ได้แทบทุกตัวนะครับผมโอเคเราได้มังกรเล็กมาแล้วนะเป็น timing ค่อนข้างดีนะครับผมเดี๋ยวเรามาจัดไอรีกันต่อไอรีฟาร์มป่านะครับผมเกมนี้โอ้โหเขา ulti ช้าไปหน่อยนะเขาคงไม่คิดว่าผมจะแรงนะแต่ว่าผมคีไปหลายดอกอยู่นะแล้วอิลเมียมาเสริมด้วยนะครับเห็นป้าลิโป้เนี่ย damage มันค่อนข้างที่จะแรงเนาะจาก skill หนึ่งมันอะมันใช้ได้สามทีนะครับมันก็เลยแรงนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยอัพเป็น skill หนึ่งนำนะครับผมประมาณนี้เลยแล้ว skill หนึ่งใช้ knock up ไปด้วยนะครับผมสำหรับทีที่สามนะครับถ้าโดนตรงปลายเนี่ยมันก็จะ knock up ขึ้นมาเนาะเราโฟกัสไปที่เทลโอ้เทลเสีย flicker แล้วนะครับโอเคเหมือนจะไม่ได้อะไรนะครับผมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวเรามันต้องการฟาร์มไปก่อนอยู่แล้วนะครับผมมันไม่ต้องการ fight ขนาดนั้นนะครับผมจะออกเป็นขวานเล็กมาก่อนนะครับสำหรับขวานฟาร์มนะครับแล้วก็จะขึ้นเป็น spear เลยนะลิโป้เนี่ยคือมี spear ชิ้นเดียว damage พอเลยสามารถฆ่าได้ทุกตัวเลยนะครับผมจริงๆออก spear ชิ้นเดียวแล้วก็ไปออกของแบบตามรูปเกมได้เลยนะครับแล้วแต่ชอบเลยนะแต่ว่าจะเล่นตามเซตที่ผมเซตไว้ก็ได้มันก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับผมเราจะ tag wave ล่างต่อนะครับผมไม่รู้ว่า ไว โอ เข้าไปทำไมเหมือนจะไปเวทนะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามหายหมดเลยนะผมก็ไม่เข้าอ๋อโตโร่ warp นะครับผม ไว โอ เราน่าจะได้แล้วแหละผมคงไม่เข้าไปนะเดี๋ยวผมจะกลับไปฟาร์ม blue ของผมก่อนนะครับเอ้าเจอคนหลงว่ะทุกคนจัดเลยทุกคนไปตัวแข่งก่อนแล้วไงตัวแข่งก็ไม่รอดอยู่ดีหรอกตัวแข่งก็ไม่รอดฟาร์มเล็กไปก่อนนะครับผมฟาร์มตัวเล็กไปนะครับ creep เกิดก็ฟาร์มนะครับพยายามฟาร์มอยู่เสมอนะครับเดินเจอ creep ตรงไหนก็ฟาร์มเดินเจอเจอ creep ตรงไหนก็ฟาร์มไปเลยนะครับผมเพื่อจะหาเงินให้มันได้เร็วๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปเอา blue ของเราเนี่ยแล้วเดี๋ยวมังกรเล็กก็เกิดพอดีนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปเอามังกรเล็กหรือไม่ก็ถ้าเกิดฆ่าข้างบนได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ข้างบนตอนนี้บวกกันอยู่นะครับผมเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบก็ได้นะ โอเค เนี่ยแล้วเราก็ค่อยออกมาแจมนะครับ ถ้าเกิดเราฟาร์มเสร็จแล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้ง creep ใช่ปะถ้าช็อตเมื่อกี้นี้ถ้าเราทิ้ง creep แล้วเรามาช่วยเพื่อนนะ เราก็ต้องแบบเสียเวลาเดินกลับเข้ามาฟาร์มในป่าเราอีกนะครับผมเนี่ยเราก็จะไม่ได้ไหลเกมแบบนี้นะครับผม เห็นปะผมต้องวิ่งเข้าไปในป่านะครับ ถ้าเกิดเราจังหวะจังหวะนี้ไล่ซะหน่อยนะครับผม ถ้าเกิดเรายังไม่ได้เคลียร์ creep ในป่า ผมก็ต้องวิ่งเข้าไปในป่า แล้วทีเนี้ยคือแล้ว red เกิดพอดีอ่ะผมก็จะไม่คือมันจะไม่ได้ gank เลยนะครับ มันก็จะเข้ามาฟาร์มอีกนะครับผม มันก็เลยแบบจะเล่นตาม timing ฟาร์มของตัวเองนะครับ timing ฟาร์มคืออะไรก็คือแบบเวลาเวลาฟาร์มของตัวเองอ่ะแบบ creep เกิดก็ฟาร์ม creep เกิดก็ฟาร์มอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยมันก็จะวิ่งบนลงล่างวิ่งบนลงล่าง เจอเลนไหนบวกได้ก็บวกอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่โฟกัสฟาร์มไปก่อน โตโร่มาก็เรียบร้อยครับผมอ้าวไอตัวนี้เรียบร้อยดีอย่างเงี้ยอ๋อ flicker ว่ะทุกคน เขาเสีย flicker ไปแล้วนะครับ กดกระโดดกลับเข้าไปดิ ได้ปะไม่มี skill แล้วนะ ไวโอเลตเราก็ไม่มี ulti นะครับผม ถ้าเกิดโถมโถมได้นะครับ แต่ไม่เอาดีกว่านะ เราเอา มังกรดีกว่า เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า roam จะเล่นให้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิด roam เล่นให้จะดีมากๆเลยนะ เพราะว่าโอเมก้ามันมี skill stun ป้อมนะครับ ป้อมก็จะตีไม่ได้เนาะ ช็อตตรงกลางนี่เล่นได้นะครับผม สวยดีเราเดินมาได้ถูกจังหวะนะครับ ตีเข้าไปเห็นปะมันค่อนข้างที่จะแบบ ยืนหน้ามึนอะยืนหน้ามึนตีอะลิโป้อะเนี่ยมันแบบมันยืนตีเพราะว่ามันดูดเลือดเรื่อยๆไง แล้วแบบมันยิ่งใช้ skill อะ passive ของลิโป้อะยิ่งใช้ skill อะก็จะยิ่งตีเร็วนะครับหนึ่ง skill จะได้ stack มา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการโจมตีนะครับไอ้ความเร็วโจมตีนะครับผม มันจะเก็บสูงสุดได้สิบ stack ก็คือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะความเร็วโจมตีอะ อย่างนี้เราน่าจะต้องเอานะครับผมจริงๆผมอยากจะเอาป้อมก่อนนะ โอเคได้อยู่ โอเคแล้วค่อยกลับมาตีป้อมนะครับ ช่วงนี้คือ ไม่ใช่ช่วงนี้สิคลิปนี้นะครับผมผมอาจจะแบบเสียงอื้อๆหน่อยนะครับก็ขออภัยนะครับผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะฝนมันก็ตกค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วผมเป็นภูมิแพ้ได้ไงคือผมก็มีมีแบบแน่นๆจมูกบ้างนะครับผมเสียงมันก็เลยอาจจะอื้อๆนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ช็อตนี้เรามาล้วงได้นะครับ เล่นสุดได้นะครับผมเพราะว่าเขาออก skill กันไปเยอะแล้วนะครับ เนี่ยกด ulti แล้วก็ยืนตีแบบหน้ามึนๆไปเลยนะครับผมมาดิ โอ้ขี้เข้าไปดิขี้อีกทีนึงวะ โหไม่ได้แล้วว่ะเขา dash สามว่ะ แล้วก็ยังไงก็ทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันเลยนะครับช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับผมก็อย่าไปตากฝนกันมากนะครับผมถ้าเกิดมันไม่จำเป็นเนาะ บูเรายังไม่ขึ้นนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจริงๆผมจะ solo dark ได้แล้วนะเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่มีคนมากวนนะ แต่แบบผมผมเห็นตรงกลางสองตัวนะเมื่อกี้นี้ เขาอาจจะมาเช็ค warp เอ้ยไม่ใช่สิ เขาอาจจะมาเช็ค dark นะครับผม เช็ค warp อะไรอะ อย่างจังหวะนี้ได้ปะโอ้โห มันโดด มันโดดวะโอ้โห ไม่ไหววะทุกคนต้องออกนะ ไม่ไหว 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 โดนตัดเลือดด้วยโห ออกยาวๆได้เลยนะครับ ไปละ ฝากกันให้ทีนะ ไวโอ ไวโอ นี่น่าจะกันไหวนะครับผม ไวโอ มีทั้ง ulti มีทั้ง skill สอง skill หนึ่ง ไวโอ เป็นตัวที่กันบ้านได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ทาชิเรานะครับผมซัดตรงกลางไปแล้วนะครับหนึ่งอ้าวผมคิดว่าได้หนึ่งป้อม ไม่ได้เห็นดันไปซะลึก buff มังกรก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ อย่างที่ผมพูดไว้บ่อยๆนะครับ buff มังกรเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงนะครับผมเพราะว่ามันเผาแรงนะครับ มันทำให้ teamfight เราเนี่ยชนะได้เลยนะครับผม เก็บได้ก็เก็บไว้นะครับ แล้วมันก็ได้เงินดีด้วยนะครับ ไล่ตีไล่ข่วน ulti มาแล้วไงอ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม มันค่อนข้างที่จะเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่น่ามึนมากๆอะลิโป้อะโดนอะไรก็เหมือนจะไม่เจ็บไม่สะเทือนเพราะว่ามันสามารถตีดูดเลือดได้ แล้วก็เหมือนแบบไม่โดนซีซีไม่โดน stun อะไรเลยอ่ะเพราะว่าแบบมันโดนแป๊บเดียวแล้วมันก็หายแล้วอะถ้าเกิดมันเปิด ulti อะผมต้องรีบวิ่งขึ้นไปช่วยข้างบนนะครับผมช็อตนี้แต่ต้องเคลียร์กลางก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด mage เราไม่เคลียร์เนี่ยคือป้อมแตกแน่ๆแล้ว mage เรายืนเฉยๆนะครับผมแล้วจะหลุดช็อตนี้เพนเรทูธไปเลยครับผม damage แรงๆไปเลย ปิดครับ มาดิรออยู่เลย ก็รออยู่เลยก็รออยู่เลย มาดิครับโซโล่คาบอไม่ใช่สิคาป้อมไปเลยเทลเทลโดนเข้าไปสามป้าบเรียบร้อยเลยเมื่อกี้นี้อุ้ยผมอยากไปช่วยเพื่อนว่ะ เพื่อนเราไปอยู่เพื่อน ตายปะโอ้โหเหมือนจะไม่รอด เหมือนจะไม่รอดโอ้โหฟ้าไม่โดนด้วย เหมือนเขาจะรอดเลยว่ะอีลูเมีย ดีๆเพื่อน ได้ไหมโอเค สวยอยู่สวยอยู่ช็อตนี้เราได้ป้อมบนได้นะครับผม เดี๋ยวค่อยกลับไปเอา dark เนาะระหว่างรอเราก็ตีเล็กนะครับผมระหว่างที่ creep มันยังไม่ถึงนะครับ เดี๋ยว creep ถึงเราเข้าไปตี อุ้ยหยุดป้อมเหรอ โอ้โห creep หมดก่อนนะครับผมฮึกเหิมไปหน่อยฮึกเหิมไปหน่อยแต่ได้อยู่กดแข็งครับผมเดี๋ยวตายฮึกเหิมไปหน่อยฮึกเหิมไปหน่อยแต่ต้องออกยาวๆหรือเปล่าช็อตนี้ไปแล้วครับยาวๆครับผมยาวๆครับผมโห skill หนึ่งเราค่อนข้างที่จะ cooldown ไวนะดูดิก็ตีไป damage ประมาณสามพันอะ <laughs> แต่มันไม่คีเนาะก็เลยแบบอุ้ยคีสองพันห้า รูนเราค่อนข้างดีนะครับผมเพราะว่าเราใส่คีมานะแล้วตอน late game นี้จะค่อนข้างแรงเลย ฟาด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  knock up เข้าไป ตามไปฟาด ไม่คีเลยว่ะทุกคน เอา dark เลยแล้วกันทุกคนช็อตนี้ ตีตีตีดอกละพันตีดอกละพันสอง คีดอกละสองพันสี่อันนี้โดนไอ้ที่โดนไอ้นี่ด้วยนะ โดนลด damage จาก dark ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนแทงนะครับ มาดิลุย ลุย เปิด ulti แล้วก็เดินเข้าไปลุย โอ้ยไม่เอาไม่เอาขอเป็นเทลได้ไหมขอเป็นเทลได้หรือเปล่า ไม่เทลไม่เทลก็ไม่เป็นไรไม่เทลก็ไม่เป็นไร ไอริตายด้วยนะครับผมน่าจะเสียสามแดด ผมมีมังกรนะครับผมจะไปปล่อยมังกรบนแล้วกัน อยากกันหรือเปล่าอยากกันก็มานะ ulti จะมีแล้วนะ บุกยังในป้อมได้เลยนะครับผม จังหวะนี้ โหเห็นเทลแล้วมันมันเห็นเทลแล้วมันมันเห็นเทลแล้วมันมันอุ๊ยอุ๊ยแต่เจ็บแต่เจ็บอยู่แต่เจ็บอยู่แต่เจ็บอยู่แต่ก็เจ็บอยู่นะแต่ก็เจ็บอยู่นะ อุ้ยเพื่อนเรามายังไง เพื่อนเราน่าจะได้นะครับผม ผมน่าจะไม่ต้องกลับแล้วนะเดี๋ยวจะมี ulti อีกนะครับผมเจ็ดวินะ ออช็อตเดียวได้มาสามทางนะครับผมค่อนข้างที่จะคุ้มเราแบ่งเราแบ่งคนกันค่อนข้างดีนะครับทีมเรา ตีเลยแล้วกันทุกคนไม่รอแล้วโอเคสำหรับแนวทางการเล่นลิปโป้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมตัวมันค่อนข้างที่จะโหดเลยนะถ้าใครฝึกเล่นป่าเนี่ยก็ไปฝึกเล่นได้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม